โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาเลยแบงค์แบงค์นะครับผมมาวันนี้นะทุกคนนะไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกคนมาอีกแล้ว ไม่มีอะไรมากมายอีกแล้ววันนี้นะครับผมจะมาแจกรหัสอีกแล้วนะครับผมเลเวล600นะครับผม Roblox นะทุกคนนะ นะครับผมบอกเลยว่า ID นี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะปั้นเลเวลนะครับผมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับผม มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเงิน200,000เอ้ยไม่ใช่ค่าหัว250,000ครับผม ค่าหัว250,000นะครับผม เงินเขียวทั้งหมด1,400,000นะทุกคนนะเลเวล600ครับผม แล้วก็มีคูณ2อยู่ที่2ชั่วโมง5นาทีนะทุกคนนะ เงินม่วงล่ะเงินม่วงบอมมีนะทุกคนต้องไปโลก2ถึงจะเห็นเด้อนะครับแล้วก็มีผลด้วยนะทุกคนนะมีผลนี่นะทุกคน ทำมาให้1อันนะครับแล้วก็ทุกคนอยากไปสุ่มผลก็ไปสุ่มกันได้เด้อ นะครับผมแล้วก็มีปีกนางฟ้ามีเทพปกตินะครับอาจิโกะปกตินะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในทุกๆวันนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยละกันนะเดี๋ยวพี่ไปตอบนะครับโอเคไหมครับนอนๆเอ้ยดูดิมันไม่เป็นอะไรวะทุกคน งงปะ นะผมอันนี้เราอยู่โลก1เนาะผลมันอยู่โลก2แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย ว้าวได้ไหมอะ teleport นะฮะเรา teleport เราไปเองแล้วกันเนาะไม่รู้ไปได้หรือเปล่า นะครับผมมาโอเค นะครับ อ่ะรหัสนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะทุกคนนะพี่จะเอาขึ้นหน้าจอเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยผมอยู่เมืองอะไรวะเนี่ยทุกคนทำไม มันไม่มีเรือเลยเหรอตรงนี้ มันจะไปยังไงทุกคนไม่มีเรือเลยอะ ก็ต้องแจกกลางน้ำอะไรทั้งนั้นอะ ใช่ไหมหรือเราจะว่ายน้ำไปวะทุกคน ไกลมากนะครับผมมันไม่มีเรือนะทุกคนนะ โอ้โหผมนี่แซดเลยโอเคงั้นพี่แจกเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะโอเคครับไปเตรียมสมุดปากกามาจดเลยแล้วกันนะไปเตรียมสมุดปากกาไปมาจดเลยนะครับเพราะว่าพี่จะเอารหัสขึ้นหน้าจอนะทุกคนนะ พี่จะเอารหัสขึ้นหน้าจอนะครับผม ไปเตรียมกันเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบ แจกกันเลยนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นหน้าจอเลยแล้วกันนะครับผม3 2 1 แล้วก็นะครับผม ID นะทุกคนนะ ID นะทุกคนนะ ข้างบนนะครับผมก็คือ DOMELO V E 1แล้วก็ตัว Z นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับทุกคนนะ D O M E L O V E 1นะครับผมอ่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับช้าๆชัดๆนะครับผม ID นะครับหรือข้างบนนะครับทุกคน อ่ะ D O M E L O V E 1 Z นะครับผมนะ password นะครับหรือข้างล่างนะทุกคนนะ D O M E L O V E 1นะครับผมก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับ ID เนี่ยนะทุกคนนะเลเวล600นะครับเงิน1ล้านกว่านะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีวัดสวัสดีครับได้เวลาครับมุย